สวัสดีค่ะ กนกพรสังคปรีชา หนึ่งเจ็ดเจ็ด สวดเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด ครั้งที่ หกสิบห้า วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้ากนกพลสังคปรีชา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระกวมติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเปขีริสิขลาตเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตลุวนาคหาเนเคหาวถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชาลาทลวิสเมยคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวาจนาสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนการโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนการโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนการโรอายัมพทันตา บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเม สรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวารังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวารังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวารังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัมภุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัมภุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัมภุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุงวิหารติกปิโลทสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนนางสุทาวาสกายิกานังเอตทะ อัตโขจตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโคภควาสักเกสุงวิหารติกัปปิโรทสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะยันนูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังเกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกาคาถาภาเสยยามาติอัตโข ตาเทวตาเสยยะทาปินามะภลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพหังปสาเรยะปสาริตังวาพหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทสุงเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวัตนสมิงเทวกายาสมาคตาอคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตรัตราภิกขโวสมาทหังสูงจิตตะอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปัตถิตาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปริทังอินทาขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควันภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอภาอปายะภูมิงบหายมนุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะทาปิมายหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะทาปิมายหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทะสาธุกังมนสิกโรทะภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจันโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกัมมนุกัสสามิยะถาภุมมาตัทสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมานาวิราพิญโยปัจจปัจจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุงญาณังอมนุสสานัทสนังอเปเกสตมัตถุงสหัสสังอัทสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัตสุงอเปกินันตมัตขุงทิสาสปาพุตาหุงตัจจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายะขาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสังสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนังชัสหัสสาเหมวตายะขานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสังสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสังสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายะขานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสังสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสังสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังกุมพิโลราชกหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชกหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมาจัตทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทานามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสังสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนังทักขิณจัตทิสังราชาวิรุฬโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทานามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมจักทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทานามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง อุตตรจักทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทานามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสังสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิมเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลละมานาอัตสุงวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวติมพรูสุริวัชสะเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมพลสัตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโนเอลาวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสสาหารติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะ อุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหสตัจจะภริงปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนยหิตวาภริงเสนังลาหุพัทมุปะขมุสมโยธานิพันทันเตภิกขุนาสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปตวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวยมาจันทันสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุระคิตา สุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาราหกา วสุนางวาสโวเศโถสักโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสังสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกะสุเลยรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสังสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมาคิทาปทูสิกาอากูอากูมโนปทูสิกาอัฏฐากูอรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอากูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนังสุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะขยหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหาลัคชามิสกาจายสันสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสันสิโนสัมพิตกามาระเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกุณาสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวนิโนนามันนวเยนะอาคัญชุงเยจันเยสสะทิสาสหปอุทชาติ มัคขีลังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสห สันนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสันสิโสทัสเสทะอิสลาอาคูปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจมาชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันนหสะมันทิยังเอทะคันนหทะพันธทะลาเคนะมันพันธมันทุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุจินหะโกจินังอิติตทัมมหาเสโนกันนหเสนังอเปสยิปานินาตรมาหะจะสลังกตวานะเพละวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสาวิชุโกตถาโสปจุทาวติ สังกุโทอสยังวเสตัจจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโว เตจะอัตปมะกรุงสุตตวาพุทธสสาสนัง วีตลาเคหิปกกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตะยสันสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยปารกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนยะ รัตนตะยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปารเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนะทินาทีชัยยะชัยยะคัคคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสดพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงขีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวลุณนมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุลคันโทชัยยะชัยยะคัจคนนตุรงสุการะผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณนามุขยาตราชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังคลาลัดยาภวัคเคชัยยะชัยยะวรุณยักเคชัยยะชัยยะลักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมธคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมาเทสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนัตเรโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทะตะรัตถโกอัฏฐารสะ มหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสปาโรจะชัยยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาพระมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชียสุชมังคะเรอปราชิตปัลลังเคสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานาอัคคปโตปโมทติสุนัขันตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิถังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเตปทักขิเนเตอัทธรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิ ยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสตานังลักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวะเน อนาถบิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจันโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอจิคติ เทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสัมเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอจิคติ เทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติ วิภาชติอุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนันตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสัมเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอจิคติ เทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติ อุตตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนันตาติ อิทัมโวจะภควาตัมมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอิพนันทุนติ บทสวดภันเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาคะเมยะนัมปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปหินันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัทธะตัทธวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวินทามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแงนคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวพันเทกาลัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนันตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ชุทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติปัทวิง จะนอนทับซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะนิรันถัง ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบสังขาร ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มลิงสุจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอทังสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐานีอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตวาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตทวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิตยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสกโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสันธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมมีอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุ เมทนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ